สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง ค่ำวันนี้นะครับก็มาเกาะติดในส่วนของสถานการณ์ฝนนะครับซึ่งก็วันนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับโซนทางด้านภาคเหนือภาคอีสานครับอากาศหนาวเย็นในขณะเดียวกันในโซนทางด้านภาคตะวันออกแล้วก็ ภาคใต้รวมทั้งภาคกลางมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลล่าสุดในช่วงคืนนี้นะครับ ก็ล่าสุดก็มีกลุ่มฝนนะครับเรดาร์ตรวจเจอกลุ่มฝนอยู่แถวโซนนี้นะครับแถว จังหวัดระยองนะครับรอยต่อระหว่าง จังหวัดระยองกับจังหวัด สระแก้วนี่นะครับแถวนี้นะครับแถวระยองชลบุรีนะครับอำเภอหนองใหญ่นะครับ ปลวกแดงชุมแสงนะครับมีกลุ่มฝนนะครับที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มฝนที่ตกต่อเนื่องนะครับในส่วนของภาคตะวันออกนะครับ ถ้าดูจากทิศทางฝนนี่ก็คือเคลื่อนตัวจากทางด้านใต้ขึ้นด้านบนนะครับจากปลวกแดงระยองไปหนองใหญ่นะครับน่าจะเข้าคลองตะเภานะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะถึงพนัสนิคมบางส่วนนะครับฝนที่กำลังตกอยู่ในช่วงค่ำคืนนี้นะครับแล้วก็ในโซนกรุงเทพมหานคร ทางด้านตอนใต้ก็มีฝนในช่วงหัวค่ำนะครับตอนนี้เริ่มที่จะซาไปบ้างแล้วนะครับที่เหลือก็แถวปากช่องนะครับปากช่องบางพื้นที่มีกลุ่มฝนนะครับที่กำลังเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นกลุ่มฝนในช่วงหัวค่ำนี้นะครับแล้วก็ในโซนทางด้านภาคใต้แถวหัวหินแถวเพชรบุรีนะครับมีฝนนะครับ แล้วก็แถวชุมพรบางส่วนนะครับภาคใต้ตอนล่างนะครับแถวสุราษฎร์ธานีบางส่วนนะครับ แถวนี้นะครับแถวกระบี่นะครับพังงากระบี่นะครับฉวางนะครับ ชะอวดนครศรีธรรมราชนะครับระโนดพัทลุงนะครับบ้านหนองบอนนะครับมีกลุ่มฝนนะครับพัทลุงบางแก้วควนเนียงนะครับควนโดนนาทวีนะครับแถวนี้สะบ้าย้อยมีกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นฝนที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ทางด้านตอนบนของประเทศอากาศเริ่มที่จะ หนาวนะครับอุณหภูมิลดลง 2-4 องศาโดยเฉพาะโซนอีสานแล้วก็บางพื้นที่ก็ยังมีฝนนะครับต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ถ้าดูจากในส่วนของคาดการณ์แนวโน้มฝนต่อนะครับคาดการณ์ฝนในช่วงคืนนี้นะครับโซนที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับซึ่งเดี๋ยวพาไปดูข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับท่านผู้ชมก็จะมีในส่วนของพื้นที่ ที่เป็น มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับตรงนี้เป็นข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับโซนที่มีโอกาสเกิดฝนในช่วงค่ำคืนนี้นะครับแถวนี้นะครับจันทบุรีตราดระยองนะครับ ชลบุรีสระแก้วนะครับในช่วง วันนี้นะครับในช่วงค่ำคืนนี้ แถว แล้วก็ภาคใต้นะครับโซนนี้นะครับแถวหลังสวนนะครับแถวสุราษฎร์ธานีแถวพัทลุงหาดใหญ่ปัตตานีนะครับโซนนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในคืนนี้ถึงคืนพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวดูภาพรวมของฝนนะครับแล้วก็อีสานตอนบนบางส่วนก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ครับแถวชัยภูมินะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลฝนตรงนี้นะครับ แถวภาคตะวันออกนะครับชลบุรีระยองนะครับ ไปจนถึงกรุงเทพมหานครสมุทรปราการนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับนี่ในช่วงพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เช้าโซนกรุงเทพมหานครแล้วก็ในส่วนของราชบุรีนครปฐมฝั่งนี้นะครับเพชรบุรีหัวหินประจวบคีรีขันธ์นะครับบางสะพานน้อยชุมพรหลังสวนมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในช่วง พรุ่งนี้นะครับตั้งแต่คืนนี้จนถึงคืนพรุ่งนี้นะครับหลายพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับแถวภาคตะวันออกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวดูไปนะครับในส่วนของทางด้านภาคใต้ตอนล่างนะครับแถว นี่นะครับ ยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับสงขลานะครับพัทลุงนะครับมีโอกาสเกิดฝนนครศรีธรรมราช ท่าชนะหลังสวนครับบางสะพานน้อยประจวบคีรีขันธ์ขึ้นมาถึงเพชรบุรีราชบุรี ชัยนาทกาญจนบุรีบางส่วนนะครับมีโอกาสเกิดฝนได้นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับในคืนนี้ถึงคืนวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ในส่วนของลมตะวันออกเฉียงเหนือก็มีกำลังแรงขึ้นนะครับ ส่งผลทำให้มีอากาศหนาวเย็นในโซนตอนบนนะครับนี่นะครับพอในช่วง บ่ายๆของวันพรุ่งนี้นะครับแถวสวนผึ้งราชบุรีนะครับกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีหัวหินประจวบคีรีขันธ์นะครับบางสะพานชุมพรหลังสวนสุราษฎร์ธานีคุระบุรีตะกั่วป่าบ้านนาสารนครศรีธรรมราชหาดใหญ่ยะลานราธิวาสนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับในช่วงพรุ่งนี้กาญจนบุรีนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ในช่วงวันพรุ่งนี้พิษณุโลกอุตรดิตถ์นะครับงาวเชียงรายนะครับอาจจะเกิดฝนได้ในวันพรุ่งนี้นะครับตรงนี้เป็นโมเดลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่อากาศมีความแปรปรวนในช่วงนี้นะครับมวลอากาศเย็นเริ่มที่จะแผ่ลงมามากขึ้นโดยเฉพาะในโซนทางด้านตอนบนภาคอีสานกับ ภาคเหนือนะครับอุณหภูมิก็จะลดลงต่อเนื่องนะครับถ้าดูในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็จะเห็นนะครับว่า เริ่มที่จะลดลงนะครับแถว อุดร 16 องศาเลย 18 นะครับหนองคาย 18 นะครับก็เป็นอุณหภูมิที่มีโอกาสที่จะลดลงอีกได้นะครับในส่วนของ แนวโน้มมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมานะครับ ก็เป็น ในส่วนของ ความแปรปรวนของอากาศช่วงนี้นะครับแล้วก็มาดูในส่วนของการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วง6 นาฬิกา 18 นาฬิกาวันนี้ถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับก็คือเย็นวันนี้คืนวันนี้ถึงคืนวันพรุ่งนี้นะครับขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้นะครับชาวเรือบริเวณอ่าวไทยตอนล่างหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้านะครับอุณหภูมิต่ำสุด 14 ถึง 20 องศาเซลเซียสสูงสุด 30 ถึง 35 องศาเซลเซียสนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้ากับมีลมแรงนะครับอุณหภูมิจะลดลง 4-6 องศาเซลเซียสนะครับฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่จังหวัดต่อไปนี้นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับ ชัยภูมินครราชสีมาและบุรีรัมย์นะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับก็เป็นในโซนอีสานใต้นะครับอีสานทางด้านตะวันตกนะครับ อุณหภูมิยอดภูต่ำสุด 6-12 องศาเซลเซียสนะครับภาคเหนือเนี่ยยอดดอยต่ำสุด 5-14 องศาเซลเซียสนะครับ ภาคอีสาน พื้นที่ราบนะครับต่ำสุด 12-16 องศาเซลเซียสสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสนะครับ ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้าฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่นะครับเน้นลพบุรีสระบุรีและพระนครศรีอยุธยานะครับในส่วนของภาคกลางนะครับ 20% ของพื้นที่นะครับพรุ่งนี้ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลพรุ่งนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่นะครับก็ 30% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสนะครับสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียส ในส่วนของภาคกลางอุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียสสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสนะครับ ภาคตะวันออกนะครับอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงนะครับอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสนะครับฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่เน้นนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีและระยองนะครับในส่วนของภาคตะวันออกนะครับ คลื่นนะครับต่ำกว่า1เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากคลื่นสูงประมาณ1เมตรนะครับนี่คือในส่วนของภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่เน้นจังหวัดต่อไปนี้นะครับพังงากระบี่ตรังและสตูลนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสนะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับนี่คือในส่วนของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับก็เป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับมาแลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ